ตอนนี้เรากำลังมา test รสชาตินะครับ ตอนนี้มีสักขีพยานอยู่ ห้า คนเราด้วย นายด้วยครับเป็นโลเป็น หก
ครับ
ตอนนี้เรา test ฝั่งที่เขาเอาหน้า puck screen ลงมาให้เห็นโลโก้แล้ว ตอนนี้กลับด้านครับเป็นอย่างนี้ ลองดูว่ารสชาติเป็นอย่างไร เมื่อกี้ balance ดีไหม ที่เอาโลโก้ขึ้น เดี๋ยวลองมาดูกลับอย่างนี้ รสชาติจะเป็นยังไงครูเชื่อว่ารสชาติเปลี่ยนครับ มาดูกันเลยครับผมพร้อมแล้ว ดูได้จะไหลเร็วไหม เวลาที่จบคือ สามสิบหก ครับ แก้วก่อนหน้านี้ สี่สิบมิลลิลิตร นะครับ ratio หนึ่งต่อสอง โอ้โห ซึมไหม
กดปุ๊บเมื่อกี้ทั่วเลยครับครบเลย
โห ของดีทำไมผู้คุณไม่ซื้ออะไร เพราะเหตุผลอะไร อือหือจบเร็วกว่าด้วยเอา
เหมือนเขากระจายน้ำแบบไม่ balance เท่าไหร่
สามสิบวินาที ตัวนี้ สี่สิบจบสามสิบ จบเร็วกว่าตั้ง หก วิ ดอกสามครับผม นี่นะ วางอย่างนี้เลย จากนี้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค มาดูนี่ครับผม พร้อมนะครับ กินครับ จัดไปดอกที่สามครับผม ไม่ต้องเรียนกันนะอ้าว อันชัดเจนนะ ออกไหม
สวยฮะกำลังมา
นี่แหละ เออ เวลาอย่างนี้มันถึงจะได้ทัดเทียมกันได้หน่อยเห็นไหมครูว่ามันอาจจะ splash ตอนนั้นเพราะว่าเอา basket ออกไง เอ้ยเอา puck screen ออกไง แต่ตอนนี้พอดีแหละ จบเร็วเหมือนเดิม เบี้ยวไหม
น้อยกว่าอันเมื่อกี้ครับ
สามสิบแปด โอเค
อันนี้ยังมีความเข้าตรงกลางมากกว่า
จบเวลาเดียวกันเลย แสดงว่าอันเนี้ยตั้งสมมติฐานไปเลยกับ puck screen ทำให้น้ำมัน flow กว่าปกติ เพราะว่าเอาเอาฝั่งละเอียดแล้วลงมาฝั่งกระจายเยอะ มันทำให้น้ำมันไหลช้ากว่า แต่คราวนี้ไปจับที่รสชาติไปเลยครับ เพราะฉะนั้นก็เปลี่ยนด้าน puck screen เวลาเปลี่ยนจริงๆครับ แล้วก็จะทำให้เปลี่ยนรสชาติด้วย มาชิมกันเลยครับผม นี่คือทดสอบอย่างละเอียดเลย เหมือนเดิมแต่ปรับเบอร์บทให้เวลามันไหลเป็น สามสิบห้า วิด้วยกลับไป ดูกันครับผมนักเรียนช่วยเชียร์หน่อยครับผมไหลไหมออกไหม
ออกครับ
สวย
แต่ดูมันจะอันกว่า
โคตรอั้นอ่ะหนึ่งคลิกก็บางทีก็เยอะเกินไปอาจจะต้องแค่ครึ่งเนาะแต่พอแล้วแค่นี้ก็รู้รสชาติแล้วกดอ่ะมันต้องใช้อย่างนี้ครับหน้าอกโถมครับเห็นไหมเอาหน้าอกโถมไปเลยนะฮะโอ้ยเดือดดานสวยแล้วเราก็เทโตขึ้นมาครับท่านี้ครับสามสิบแปดเราตัดขึ้นครับผม โอเคสามสาม test ได้แค่นี้ก็รู้ผลแล้วไม่ต้องรอสามห้าหรอกแล้วก็อยากรู้มาเรียนสิไม่บอกหรอก จบ